เลยค่ะ
ครับสวยทุกคนเลยขึ้นมาสวัสดีครับ
ชื่อ ค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับคุณพี่ครับ
ค่ะ เรียนท่านผู้บริหารและผู้นำทุกท่านค่ะ ดิฉันหรรษามูลโพจากจังหวัดลพบุรีค่ะ
ค่ะ ค่ะอ่ะอ่าก่อนใช้มีโรคอะไรหรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่าคะทำไมถึงมา
ครับ
ก่อนใช้ก่อนใช้ผลิตภัณฑ์มีปัญหาเรื่องกระดูกเท้าแตก
ใช้
เคยกระดูกเท้าแตกใส่ส้นสูงไม่ได้ แล้วก็
อืม
ขับรถแทบจะไม่ได้ แล้วก็เวลามีรอบเดือนจะปวดท้อง
อืม
ค่ะ
อย่างรุนแรง
ครับผม
ประมาณสี่ปีเป็นมาสี่ปีเต็มๆ
ทรมานมาสี่ปี
มีไมเกรนด้วย
ทรมานมาสี่ปีต่อเนื่องแล้วก็มีไมเกรนนะคะแล้วก็เป็นภูมิแพ้ทานกุ้งไม่ได้เลยค่ะทานกุ้งไม่ได้เลยแม้แต่กุ้งฝอยก็ยังทานไม่ได้เลยค่ะ
แล้ว ฮะ โอ้โหภูมิแพ้อีก ครับ ครับ อืม
ค่ะ
แล้วมันเปลี่ยนแปลงยังไงฮะ
แล้วมันเปลี่ยนแปลงก็คือหลังใช้หนึ่งเดือน ไม่ปวดท้อง
ค่ะ
แล้วก็ไม่ปวดขากระดูกที่เคยแตกใส่ส้นสูงได้ ปัจจุบันขับรถไกลๆได้อย่างสบาย คือไม่รู้สึกปวดลืม
อืม
ลืมที่ปวดไปเลยลืมที่เคยกระดูกแตก
อันนี้ใช้กี่ตัวผลิตภัณฑ์ไบโอใช่ไหมฮะใช้กี่ตัว
จริงๆใช้ไบโอสเปใช้ทุกตัวผลิตภัณฑ์ของบริษัทใช้ทุกตัวครบเลย
ใช้หมดทุกตัวเลย
ค่ะค่ะ
นี่แค่กี่เดือนนะครับพี่บอก ดีขึ้น
จริงๆที่ใช้ที่ดีขึ้นภายในหนึ่งเดือนค่ะหนึ่งเดือนเอง
ครับ หนึ่งเดือนเท่านั้นเอง
อ่า
ที่ดีขึ้นค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
Yes, this tes- testimonial has a problem about broken bone, migraine and stomach and about period. Yes, and she she cannot wear the high heel shoes, and after she used Bionutric, uh, actually she used all products of Bionutric. Yes, since one month it show uh, she's become better. แล้วตอนนี้ใช้กี่นานยังคะ
ตอนนี้ใช้
ถึงวันนี้กี่เท่าไหร่นะฮะ
ใช้มาห้าปีกว่าแล้วค่ะ
ห้าปีกว่า
ค่ะ
สวยขนาดนี้เดินปกติแล้วไม่ปวดไม่อะไรนะฮะ
ค่ะ ไม่ปวดเลยค่ะ ลืมคำว่าปวดไปเลยแล้วก็ได้สุขภาพดี
นี่นะคะก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ
โอ้โหนะครับ ครับผมตบมือให้อีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะ